เย้ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านครับผมยินดีต้อนรับนะ ตอนนี้เรามาอยู่กันในเกมโปเกมอนนะครับ Scarlet Violet นะ ภาคที่พี่เข้มเล่นเป็น Scarlet นะครับ เดี๋ยวพี่เข้มจะจับอีตัวนี้ ฮิซูเอียน ไทโฟซิออน น่ารักไหม เนี่ยอีตัวเนี้ย เดี๋ยวพี่เข้มจะจับมัน เดี๋ยวคลิกเข้าไปอ่านซิ มีอะไรอยู่ในข่าว Catch a Hisuian Typhlosion with the Mighty Mark Hisuian Typhlosion with the Mighty Mark has returned to back Crystal Tera Raid Battle โอ้โห แบบสำเนียงดีมากดูเป็นไง อ่ะโอเค เดี๋ยวเราจะมาอ่าน เอ้ย เราจะมาอ่าน เราจะมาลงเทล่ากัน ดูซิว่ามีใคร แบบว่ามีห้องเจ๋งๆมาก เดี๋ยวพี่เข้มจะไป support พี่เข้มมีตัว support นะ โอ้นี่ไง นี่ไง ห้องนี้ไง โอ้โห มาเลย หุยอยากได้มิมิคิว มิมิคิวธาตุมังกร เฮ้ย มิมิคิวธาตุมังกร โอ้โห โอ้โห <laughs> อยากได้ โอ้ย มีคนเป็นสมาชิกเรา โอ้ย ขอบคุณคุณการินมาเป็นสมาชิกเรา มีสมาชิกใหม่เข้ามา อย่าลืมเพื่อนๆกดสมัครสมาชิก channel นี้แล้ว อย่าลืมไปสมัครสมาชิก channel บ้านอาคมด้วย ทำไมมันไม่โหลดห้องสักที คือจะบอกว่าเกมโปเกมอนเนี่ยนะ เป็นเกมที่แบบหาห้องออนไลน์ยากมากนะครับ อยากจะร้องไห้ในตู้เสื้อผ้าเลย <laughs> คุณการินบอกว่าควรทำคลิปรีวิวตู้เสื้อผ้า เอาไหมญาติพี่เข้มเขาเปิดร้าน <laughs> เปิดร้านขายเฟอร์นิเจอร์อยู่นะ ให้พี่เข้มรีวิวตู้เสื้อผ้าเอาไหม อันนี้เราต้องเอาเอาอะไรอ่ะ เอาอันนี้ไหม อันนี้แล้วกันเนาะ พี่เข้มก็ไม่รู้ว่าตัวนี้มัน ตัวนี้มันน่าจะเป็นตีเวทนะ เราต้องใช้กันเวทหรือเปล่า อย่างนี้ อ่ะโอเค get set go อุ้ย ตกใจหมด เสียงอะไรนะ อ๋อ มันเป็นเสียงไอ้นี่ไง had become a sponsor เห็นไหม ตกใจหมดเลย โอเคเพื่อนๆเราหาห้องเจอแล้ว พี่เข้มก็ตกใจเสียง donate เสียงสปอนเซอร์ทุกครั้ง ไม่ชิน ไม่รู้เป็นไรนะ คือ channel เรานี่พี่เข้ม เวลามีคน donate มีคนสปอนเซอร์เข้ามา พี่เข้มตกใจทุกทีเลย ไม่รู้เป็นไรนะ สงสัยพี่เข้มไร้เดียงสาเกินไป นี่แหละคนไร้เดียงสาอย่างพี่เข้มนะ ทำอะไรก็ขวัญอ่อน จะเป็นลมทุกที เฮ้ย เฮ้ย มันใช้ skill อะไรอะ เอาล่ะ เดี๋ยวต้องใช้ skill เอ่อ dancing dancing ป่ะ เออ ไม่ใช่ dancing เดี๋ยวเดี๋ยว light screen light screen โอเค เดี๋ยวเรา light screen ก่อนเพื่อนๆ อันนี้คือการลง raid นะเพื่อนๆนะ นี่คือการลง raid เฮ้ย เฮ้ย ติดไฟไหม เฮ้ย น่ากลัวมาก นี่ light screen โอ้ย ตัว Black Caliber มันใช้ Rain Dance Rain Dance ก็จะทำให้ธาตุไฟเนี่ยมีพลังโจมตีที่ลดลงใช่ไหมล่ะ อ่า มีคนเชียร์เป็นไอ้นี่มา เชียร์เป็นพลังป้องกัน แล้วทีมเราใครจะตีสรุปแล้ว พี่เข้มเป็น support นะ พี่เข้มบอกเลย นี่ไงเห็นไหม support พี่เข้ม heal ได้ทุก turn เลยเนี่ย ไฟแผลไฟไหม้น้ำร้อนลวกพี่เข้มก็ไม่กลัว เพราะว่าพี่เข้มมี skill heal เป็นไง heal เลือดเต็ม อื้อหือ มันใช้ skill อะไร เอาเร็วๆสิ โอ้ย skill Light Drill เนี่ยมันเหมือน อ๋อระวังระวัง skill Light Drill เนี่ยมันเหมือนมันมันเพิ่มจำนวนได้ใช่ป่ะ มันน่าจะได้มันน่าจะมีใช้ได้ประมาณสิบห้าครั้งปะ แต่มันก็ไม่เคย พี พี หมดสักทีเลย อ๋อเป็นไงเรา support ไปเรื่อยๆ Light Drill ไปเรื่อยๆเลย โอ้โห มันตีแรงขึ้นเรื่อยๆแล้วทีมเราอ่ะ โหมันใช้เรียกโล่เรียกเกาะมาแล้วทำยังไงดี อย่างนี้เราต้อง helping hand ปรบมือตัวนี้ต้องมี step อะไรแน่ๆเพราะมันเป็นธาตุน้ำเอาเลยปรบมือเลยลูก ตัวนี้ต้องเป็นสายโจมตีแน่นอนพี่เข้มเดา นะ ใช่ไหมโอ้เนี่ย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  skill ธาตุน้ำโอ้โหดีมาก เอาอีกปรบมืออีก เอาเลยลุยเลยอย่างนี้ต้องโหดแน่นอน นี่โหดไหม เออ เออ ตี เฮ้ย เกาะ เกาะมันแตกแล้วเพื่อนๆ เอามันเลย ปรบมือ เอาสิ เอาอีก เอาตีมันสิ เอา ตีมันสิ นิ่งทำไมล่ะ เออ ตีมันอย่างนั้น มัน skill อะไรวะ พี่เข้มไม่เคยเห็นมาก่อนเลย เฮ้ย แล้วนั่น skill อะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย ตัวนี้ก็โหด skill อะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย ชนะแล้วเพื่อน <laughs> จับ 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 อย่างนี้ต้องจับมันเลย โยนโปเกบอลไปเลย อย่างนี้ นี่เป็นไง ดูทรงผมพี่เข้มซะก่อน เอาคุยยัง คุยยังเข้าไป อ่ะ ฟาดมาเลย ฟาดบักเขาให้ เป็นไง เออ เฮ้ย โอ้โห ability pad ability capsule เอ้ย ของดีนี่หว่า อย่างเงี้ย มาอีกได้ไหมเนี่ย มาอีกไม่รู้จะเจอทีมนี้หรือเปล่า หัวจะร้อน เย้ ชนะแล้ว เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเรา save กัน โอเค เดี๋ยว save กันนะ โห ดีใจมากเลยวันนี้ แหมได้เล่นโปเกมอน เราอยากจะต่อเนื้อเรื่องนะแต่พี่เข้มไม่รู้ไปไหนต่อแล้วอะมัน เนื้อเรื่องมันบอกให้มาแถวเนี้ย แต่แถวเนี้ยมันไม่รู้มีอะไร เอาไว้เดี๋ยวมาเจอกันต่อ part หน้าละกันนะ ยังไงเราก็ save แล้ว เราจะเล่นเกมเยอะๆเพื่อนๆ มีเกมอะไรให้เล่นเราเล่นอีก เล่นหมดเลยพี่เข้มอะ